เขาจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะสีเมฆขอเก็บเป็นยาวนิดหนึ่งนะคะ ดูค่ะสวยเนาะสวย ดูนะคะ ดูไปค่ะ ดูนกสิดูนกส่วนตัวเยอะอยู่แล้วเขาก็ซื้อรถ ซื้อรถมาทำแต่ของเขาก็ไม่ได้ทุนคืนเรา เราก็ให้เขากินไปเถอะนะ นี่สีเมฆขอเก็บหน่อยนะ เก็บคลิปตรงนี้หน่อยจ้า เรา เราก็ให้เขากินไปเถอะนะ นี่สีเมฆขอเก็บหน่อยนะ เก็บคลิปตรงนี้หน่อยจ้า ไม่ได้เลย ยิงมันเลย <laughs> นกมันก็กลัวเหมือนเรานะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีค่ะเด็กสมัยนี้ไม่ทำไม่ทำ และผู้ใหญ่นาตรงแปลงนี้นะว่าให้ให้นาเล็กๆ เขาเรียกให้เนาะ อันเล็กๆเนี่ยแปลงหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่มีคันนากั้นกั้นเนี่ย ดูซิว่าไถเลยจ้าไถเลยจ้า เดี๋ยวกลับมาอีกนิดซิสีเมฆจะขอดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง จะเสร็จแล้วนะ แปลงตรงนี้นะ นี่ดูนกค่ะนกค่ะนกเยอะมาก สีเมฆขอเอานกเยอะๆหน่อย ดูนกค่ะดูนก โอ้ยนกเยอะมากเลย นกเยอะมากเลย อ่าเดี๋ยวสีเมฆก็จะจบคลิปนี้นะคะที่รับชมคลิป ไถนาหรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คาดนาเพื่อเตรียมดำนานะคะ เมืองจะไม่เห็นเลยค่ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะ ว่าเป็นแบบไหน แต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะคะ มีเครื่องทุ่นแรงนะ ตอนสมัยสีเมฆเป็นเด็กๆนะยีสีเมฆเอาหนังสติ๊กนะ เห็นนกก็ไม่ทำด้วยเนาะนกก็เลยต้องหากินกับคน บ้านสีเมฆนะ อาหารแมวมันยังมากินเลยนกอะนะให้ให้อาหารแมวไว้ตรงหน้าหรือตัวหนอนหรือตัวตั๊กแตนนะคะ คุณคุณดูค่ะดูดูดูเห็นไหมคะ เห็นนะเห็นนะนี่ดูสิคาด คาดบินไปตามรถเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะรถมาทางนี้ละ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ คุณคุณ ขอให้มันยาวว่าเขาจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะสีเมฆขอเก็บเป็นยาวนิดหนึ่งนะคะ ดูค่ะสวยเนาะสวย ดูนะคะ ดูไปค่ะ ดูนกสิดูนกบินไปตามรถเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะรถมาทางนี้ละ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ คุณคุณ ขอให้มันยาวบินตามเลยค่ะ ดูค่ะดูเห็นไหมนกมันจะจิกตัวอีชอที่รับชมคลิป ไถนาหรือเรียกว่าอีกอย่างหนึ่งก็คาดนาเพื่อเตรียมดำนานะคะ เดี๋ยวถ้าวันดำนาสีเมฆจะเก็บให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนาตรงแปลงนี้นะว่าให้ให้นาเล็กๆ เขาเรียกให้เนาะ อันเล็กๆเนี่ยแปลงหนึ่งเนี่ยนะคะ ที่มีคันนากั้นกั้นเนี่ย ดูซิว่ามากค่ะ หน่อยจ้า นะคะมันใกล้บ้านสีเมฆนะมันติดใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ นี่ไปละเห็นนกไหมคะเห็นนกนะคะคุณคุณ ดูค่ะดูดูดู หรือตัวหนอนหรือตัวตั๊กแตนนะคะคุณคุณดูค่ะดูดูดูเห็นไหมคะ เห็นนะเห็นนะนี่ดูสิคาด คาดเดี๋ยวถ้าวันดำนาสีเมฆจะเก็บให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณ แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะบ้านหรือหลังบ้านนี่นะนกเขาจะมาจิกกินตลอดค่ะ นกเขาก็หากินของเขาเราก็ปล่อยเขาเนาะ สงสารเขาเหมือนกันนะเขาก็หิวเหมือนเราว่าเขาจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะสีเมฆขอเก็บเป็นยาวนิดหนึ่งนะคะ ดูค่ะสวยเนาะสวย ดูนะคะดูไปค่ะดูนกสิดูนกเดี๋ยวถ้าวันดำนาสีเมฆจะเก็บให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะขอบพระคุณเขาส่วนตัวเยอะอยู่แล้วเขาก็ซื้อรถซื้อรถมาทำแต่ของเขาก็ไม่ได้ทุนคืนเขาก็รับจ้างด้วยนะคะนี่สีเมฆจะถ่ายให้จนจบเลยนะตรงนี้นะอ่าดูนะนกโอ้ดูนกดูนกนี่ บินไปตามรถเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะรถมาทางนี้ละ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะคุณคุณ ขอให้มันยาวแล้วนะคะตอนนี้นะคะเขามาคาดนาอยู่ข้างบ้านสีเมฆก็เลยต้องเก็บคลิปหน่อยนะสีเมฆจะขอเก็บเป็นคลิปยาวที่คุณคุณคุณเห็นไหมนกมันไม่กลัวเลยจริงๆเดี๋ยวขนาดเสียงดังนะเพราะว่าคนเขาไม่ทำร้ายนกแล้วเดี๋ยวนี้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนเขาส่วนตัวเยอะอยู่แล้วเขาก็ซื้อรถซื้อรถมาทำแต่ของเขาก็ไม่ได้ทุนคืนเรา เราก็ให้เขากินไปเถอะนะนี่สีเมฆขอเก็บหน่อยนะ เก็บคลิปตรงนี้หน่อยจ้า นะตอนสมัยสีเมฆเป็นเด็กๆนะยีสีเมฆเอาหนังสติ๊กนะเห็นนก เราก็ให้เขากินไปเถอะนะนี่สีเมฆขอเก็บหน่อยนะ เก็บคลิปตรงนี้หน่อยจ้า หรือตัวหนอนหรือตัวตั๊กแตนนะคะคุณคุณดูค่ะดูดูดูเห็นไหมคะ เห็นนะเห็นนะนี่ดูสิคาด คาดที่คุณคุณคุณเห็นไหมนกมันไม่กลัวเลยจริงๆเดี๋ยวขนาดเสียงดังนะเพราะว่าคนเขาไม่ทำร้ายนกแล้วเดี๋ยวนี้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนเมืองจะไม่เห็นเลยค่ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะว่าเป็นแบบไหน แต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะคะมีเครื่องทุ่นแรง รถคนไม่ได้เหยียบขี้โคลนเลยเห็นไหมคะนั่งอยู่ข้างบนเนาะ แต่เราก็ต้องรถเขาก็คันละหลายแสนคันเป็นล้านนะคะ หน่อยจ้า นะคะมันใกล้บ้านสีเมฆนะมันติดนะนะดูค่ะดูค่ะ นี่ค่ะดูเห็นนะคะ ดูนกนะคะดูนกนะนกมันไม่กลัวขนาดรถเสียงดังขนาดนี้นะ นกมันยังเมืองจะไม่เห็นเลยค่ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะว่าเป็นแบบไหน แต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะคะมีเครื่องทุ่นแรงหรือตัวหนอนหรือตัวตั๊กแตนนะคะคุณคุณดูค่ะดูดูดูเห็นไหมคะ เห็นนะเห็นนะนี่ดูสิคาด คาดที่คุณคุณคุณเห็นไหมนกมันไม่กลัวเลยจริงๆเดี๋ยวขนาดเสียงดังนะเพราะว่าคนเขาไม่ทำร้ายนกแล้วเดี๋ยวนี้นะไม่เหมือนเมื่อก่อนโอ้ยนกเยอะมากเลย นกเยอะมากเลย อ่าเดี๋ยวสีเมฆก็จะจบคลิปนี้นะคะ มีรถเหมือนกัน คนที่รับจ้างเขาก็จะรับจ้างไถไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะเขาก็ลงทุนเขาก็จะมีนาของบ้านหรือหลังบ้านนี่นะนกเขาจะมาจิกกินตลอดค่ะ นกเขาก็หากินของเขาเราก็ปล่อยเขาเนาะ สงสารเขาเหมือนกันนะเขาก็หิวเหมือนเรา รถคนไม่ได้เหยียบขี้โคลนเลยเห็นไหมคะนั่งอยู่ข้างบนเนาะ แต่เราก็ต้องรถเขาก็คันละหลายแสนคันเป็นล้านนะคะ จะเสร็จแล้วนะแปลงตรงนี้นะนี่ดูนกค่ะนกค่ะนกเยอะมาก สิแม่ขอเอานกเยอะๆหน่อยนะดูนกค่ะดูนก เมืองจะไม่เห็นเลยค่ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะว่าเป็นแบบไหน แต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะคะมีเครื่องทุ่นแรงกินตามเลยค่ะดูค่ะดูเห็นไหมนกมันจะจิกตัวอีชอนเขาก็รับจ้างด้วยนะคะนี่สีเมฆจะถ่ายให้จนจบเลยนะตรงนี้นะอ่าดูนะนกโอ้ดูนกดูนกนี่ เมืองจะไม่เห็นเลยค่ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะว่าเป็นแบบไหน แต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะคะมีเครื่องทุ่นแรงเมืองจะไม่เห็นเลยค่ะ ชีวิตท้องไร่ท้องนานะคะว่าเป็นแบบไหน แต่เดี๋ยวนี้ยังดีนะคะมีเครื่องทุ่นแรงกินตามเลยค่ะดูค่ะดูเห็นไหมนกมันจะจิกตัวอีชอบินไปตามรถเลยนะคะ ดูค่ะดูค่ะรถมาทางนี้ละ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะคุณคุณ ขอให้มันยาวขึ้นเขาก็รับจ้างด้วยนะคะนี่สีเมฆจะถ่ายให้จนจบเลยนะตรงนี้นะอ่าดูนะนกโอ้ดูนกดูนกนี่ มากค่ะ หน่อยจ้า นะคะมันใกล้บ้านสีเมฆนะมันติดบ้านหรือหลังบ้านนี่นะนกเขาจะมาจิกกินตลอดค่ะ นกเขาก็หากินของเขาเราก็ปล่อยเขาเนาะ สงสารเขาเหมือนกันนะเขาก็หิวเหมือนเรา วนะคะ ตอนนี้นะคะเขามาคาดนาอยู่ข้างบ้านสีเมฆก็เลยต้องเก็บคลิปหน่อยนะสีเมฆจะขอเก็บเป็นคลิปยาว จะเสร็จแล้วนะ แปลงตรงนี้นะ นี่ดูนกค่ะนกค่ะนกเยอะมาก สีเมฆขอเอานกเยอะๆหน่อยนะดูนกค่ะดูนก ยังบินตามเลยค่ะ ดูค่ะดูเห็นไหมนกมันจะจิกตัวอีชอนะ ตอนสมัยสีเมฆเป็นเด็กๆนะยีสีเมฆเอาหนังสติ๊กนะ เห็นนกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเขามาคาดนาอยู่ข้างบ้านสีเมฆก็เลยต้องเก็บคลิปหน่อยนะ